หลังจากที่เราถอดมานะครับผมลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับผม แล้วก็มาถอด น็อต6ตัวนี้นะครับผม เพื่อจะดูว่าแผ่นไดอะเฟรมข้างในเนี่ย มีความเสียหายไหมนะครับผม มาถอดกันเลยครับผม นี่นะครับผม หลังจากถอดน็อตออกมาครบ6ตัวแล้ว แล้วก็ค่อยๆเปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับผม จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมจะมีสปริงตัวหนึ่ง ตรงนี้นะครับผม เป็นสปริงตัวนึง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น แผ่นยางไดอะเฟรมนะครับผม เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้ถอดออกได้นะครับผม ถอดมาลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับผมเรามาดูว่าแผ่นตัวนี้มีรอย ฉีกขาดไหมบวมไหม นี่ไงครับผม นี่นะครับผม แผ่นไดอะเฟรมเนี่ยขาด นะครับผมทำให้ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ น้ำไม่แรง แล้วก็ปั๊มไม่ตัด ถ้าเราเช็คส่วนอื่นแล้วไม่เสีย แล้วก็มาดูที่ไอ้ตรงนี้นะครับผม ก็ไอ้ตรงนี้ มันอาจจะเสื่อมสภาพจากอายุการใช้งานนะครับผม นี่ครับผมเพราะว่าตัวนี้มันจะ พองขึ้นยุบลงอย่างนี้นะครับผม อายุการใช้งาน ก็อาจจะนานพอสมควรจะขาดนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม แผ่นนี้ขาด หลักการในการซ่อมตัวนี้ มันจะมีซ่อมได้2กรณีนะครับผมทำได้2กรณีคือ จะเปลี่ยนทั้งชุดนี้เลยก็มีขายนะครับผม ส่วนมาก หรือถ้าหาซื้อเฉพาะแผ่นไดอะเฟรมตัวนี้ได้ ก็จะประหยัดงบลงมาอีก พอสมควรครับผมเปลี่ยนเฉพาะแผ่นตัวนี้ก็ได้ ถ้าหาซื้อได้นะครับผมถ้าหาซื้อไม่ได้ก็จำเป็นก็จะต้องเปลี่ยนยกชุดนี้เลย ก็หลักอยู่ประมาณ แล้วแต่ ร้านที่เราจะไปซื้อนะครับผม อันนี้ผมก็บอกราคาตายตัวไม่ได้ นี่ครับผม จะเปลี่ยนแผ่นเฉพาะแผ่นตัวนี้ก็ได้ถ้าเราหาซื้อแผ่นตัวนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวจะเปลี่ยนทั้งชุดนี้ก็ได้นะครับผมถ้าในกรณีที่เราหาแผ่นนี้ไม่ได้นะครับผม ในส่วนของผมเนี่ย ผมจะซ่อมเอานะครับผมคือซ่อมก็คือหมายความว่าเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับผมตัวนี้เราไม่ต้องเปลี่ยน เพราะตัวนี้ผม มีซื้อเก็บไว้อยู่นะครับผม เดี๋ยวจะมาทำการเปลี่ยนกันครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้เป็น แผ่นใหม่ ที่ผมจะเอามาเปลี่ยนเข้าไปนะครับผม ตัวนี้พอดีผมซื้อเก็บไว้ ก็จะใส่เข้าไปลักษณะอย่างนี้นะครับผม ใส่เข้าไปลักษณะอย่างนี้ ในกรณีที่เราหาซื้อแผ่นนี้ได้แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะแผ่นตรงนี้ จะได้ประหยัดงบ ลงมาอีก ถ้าหาซื้อตัวนี้ไม่ได้ ก็จำเป็นก็จะต้องเปลี่ยนทั้งชุดนี้เลย นะครับผม เรามาทำการเปลี่ยนกันครับผม ครับผมใส่ตัวนี้เข้าไปตรงนี้ครับผมจะมีรูอยู่ กดเข้าไปให้แน่นครับผม ตัวนี้ตัวล่างนะครับผม วางตรงนี้ลงมาอย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็นขอบจะลงร่องตรงนี้พอดีนะครับผม ใส่เข้าไปในลักษณะอย่างนี้ กดให้เข้าร่องนะครับผม ใส่ยากนิดหนึ่งนะครับผม ครับผม มีลักษณะอย่างนี้นะครับผม ตรงนี้จะเข้าร่องตรงนี้พอดี นี่นะครับผมใส่เข้าไปจะเป็นลักษณะอย่างนี้ จากนั้นแล้วก็ ใส่สปริงตัวนี้ลงไปนะครับผม สปริงตรงนี้กดเข้าไปในนี้นะครับผมใส่เข้าไปในลักษณะอย่างนี้ จากนั้นก็สวมตัวนี้เข้าไปสปริงตรงนี้จะเข้ามาอยู่ในรูนี้นะครับผม สปริงตรงนี้จะเข้ามาอยู่ในลักษณะอย่างนี้ ในส่วนตรงนี้เราจะใส่ ยังไงก็ได้นะครับผม นี่นะครับผม ใส่น็อต ล็อกไว้ก่อน คาดว่าน่าจะใช้ได้นะครับผมถ้าใช้ได้เนี่ย ก็จะประหยัดงบไปเยอะนะครับผม แผ่นเนี้ยผมซื้อมาได้แผ่นละ100นะครับผมแต่ถ้าซื้อทั้งชุดเนี่ยแล้วแต่ที่ ก็ประมาณหลัก ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน500หรือบางที่ก็อาจจะเกินนะครับผม แต่แผ่นเนี้ยผมซื้อมาแผ่นละ100นะครับผม ก็ประหยัดงบไปเยอะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ไปใส่ลองกันดูนะครับผม ว่า จะใช้ได้ไหม